ไปดูในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวกันบ้างดีกว่านะครับ
อืม ใช่ค่ะ
จังหวัดพิษณุโลกครับเขาแถลงผลงานการขับเคลื่อน เมืองท่องเที่ยว 3 ธรรม 4 แยกระเบียงเศรษฐกิจที่มั่นคงจะเป็นอย่างไรติดตามกันครับ ที่ศูนย์วัฒนธรรมภาคเหนือตอนล่างจังหวัดพิษณุโลกนะครับนายรณชัยจิตวิเศษ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกครับนายสุพัฒน์เมืองมัจฉาผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพิษณุโลก นางสุวิมลเกตศรีบุรินทร์ครับวัฒนธรรมจังหวัดพิษณุโลก และก็ทางด้านของหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับหลายส่วนเลยเนี่ยเขาก็ร่วมกันแถลงผลงานขับเคลื่อนเมืองท่องเที่ยว3ธรรม4แยกระเบียงเศรษฐกิจที่มั่นคงครับประจำปีงบประมาณ 2565 โครงการเมืองท่องเที่ยว3ธรรม 4 แยกระเบียงเศรษฐกิจที่มั่นคง เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากเพื่อเชื่อมโยงไปสู่การค้าการลงทุน และการบริการสนับสนุนการนำนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในภาคเกษตรอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว การศึกษาและสาธารณสุข ในการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตทางการเกษตร โดยให้ความเชื่อมโยงกับระบบอุตสาหกรรมและการค้า มีเป้าหมายเพิ่มรายได้การท่องเที่ยวเกษตรอุตสาหกรรมและบริการครับ
โดยการพัฒนาส่งเสริมขีดความสามารถการแข่งขันด้านการลงทุนสินค้าบริการ โครงข่ายโทรคมนาคมนะคะ และก็โครงสร้างพื้นฐานรองรับการพัฒนาสู่ความมั่นคง และเมืองอัจฉริยะสมาร์ทซิตี้และก็พัฒนาการท่องเที่ยวให้มีมาตรฐานสากล และก็ยั่งยืน เป็นศูนย์กลางในการประชุมและการจัดนิทรรศการนะคะ หรือว่าที่เราคุ้นหูกันว่า My City นะคุณผู้ชม และก็ยกระดับการเกษตรให้เป็นระบบเพื่อมูลค่าทางการตลาดแบบครบวงจร มีนวัตกรรมเทคโนโลยี มีการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ สร้างสังคมสุขยั่งยืน สืบสานอัตลักษณ์ประเพณีวัฒนธรรมที่ดี และพัฒนาบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม พลังงาน อย่างเป็นระบบและยั่งยืน พร้อมเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน พนักงานระบบเตรียมความพร้อมในภาวะวิกฤต และขยายความร่วมมือนะคะกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างมีสมดุล และมีการประชาสัมพันธ์ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดพิษณุโลก และผลสำเร็จของการดำเนินงานในส่วนราชการ และประชาชนได้รับทราบโดยทั่วกันเพื่อบูรณาการความร่วมมือนะคะระหว่างภาครัฐและก็ภาคส่วนต่างๆ ตลอดจนประชาชนในการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดพิษณุโลกในอนาคตร่วมกันค่ะ
ครับผมนี่ก็เป็นการแถลงผลการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สร้างให้ภาพรวมของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวจังหวัดพิษณุโลกเนี่ยได้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ประชาชนชาวบ้านในแต่ละพื้นที่ในแต่ละพื้นถิ่นเนี่ยเขาก็มีรายได้มาจากในเรื่องของโครงการนี้ด้วยครับ
ใช่นะคะพิษณุโลกของเรานะคะมีทั้งเรื่องของธรรมะและก็ธรรมชาติเป็น เมืองที่เหมาะสมสำหรับการท่องเที่ยวอย่างมากเลยล่ะค่ะ